โอเคครับก็กราบสวัสดีกันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ NanaO กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเปิดกาชาอีก 90 โลที่เหลือต่อกันดีกว่านะครับ วันนี้เนื่องจากตอนผมตัดคลิปแล้วผมเห็น มันกระตุกมากเลยผมก็เลยแบบอัดคลิปดีกว่านะครับมา เราเริ่มต้นด้วยที่ Seia กันอีกรอบดีกว่า มา Seia ตุ้ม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  โอ้โหขาวจั๊ว แต่จะเกลือไหม เลิฟ Seia โอ้ย จุดไม่ติดอ่ะจุดมันชอบไม่ติด
ミレニアムサイエンススクール所属、
โอ้โห โคตรเกลือ
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、
โอ้โหเกลือจัดเลยอะ
ここに来ました。
หรือเพราะ110โลแรกผม แม่งดวงดีไปแล้ววะ โอเคชมพูบ่นปุ๊บชมพูมาเลยเอ้ย <laughs> แม่งจะออกไหมวะ <laughs> ออกข้ามตู้ไหม โอ้โหอยู่ตู้สุดท้ายด้วย
レッドウィンター連邦学園。
คือถ้าไม่มีตัวม่วงมานี่ผมเกลือแน่นอนนะฮะ
ミレニアムサイエンススクール所属。怪我をされた方はいらっしゃいますか？小さいからってなめないで。
โอ้โหเราอยู่ตัวสุดท้ายด้วยไง
条件はクリアされました。怪我をされた方はいらっしゃいますか？説明や解説が必要。説明や解説が必要。
ตัวสุดท้าย
私。
ได้ตัวอะไร
百鬼夜行連合学院所属、
เขี้ยวขอบคุณนะแต่ได้แล้วอ่ะอยากได้ตัวใหม่อ่ะโอ้
百花繚乱の作戦参謀、桐生桔梗。今後も良好な関係でいるために、シャーレの仕事を手伝うよ。
ออกไปเรียน ออกไปรีกัน โอเคเข้าใหม่ เปลี่ยนตู้ลองเปลี่ยนตู้ดูกัน แกล้งกด ไปเลยไม่ให้รู้ตัว ขาวอีกแล้วอ่ะอารมณ์น่าจังเอ้ย สึ เขียนเลข8ทำไมเนี่ย โอ้โห
ミレニアムサイエンススクール所属、
เค็มใช้ได้เลย
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ไป ได้ Seia แล้วอ่ะ ขอเถอะนะ อย่าถึงขั้น ต้องการันตี Asuna แต่เอ้ยยังไงมันก็การันตีอยู่แล้วแหละโอ้โห ไม่เกลืออันนี้ไม่เกลือ
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
ดวงน่าจะกำลังมา
はじめまして。
ขอเปิดต่อเลยได้ไหม พอดีผมได้ Seia แล้วอ่ะ ก็เลยอยากได้ Asuna โอ้โหขาว อือหือ ไอ้เหี้ยเขียนกลับกัน เขียนสลับกัน เกลือเค็มเค็ม
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
Asuna มานะครับ แต่ว่าคนละตัว อ๋อ40 โลสุดท้าย เปิดตู้ <coughs> ตู้ Seia ดีกว่าไหม เผื่อ Asuna หลุดข้ามตู้ โอ้ เอ้ยแต่ตู้ Asuna มัน ไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมเลยอะชมพูไม่ออกเลยอะ เอาไปหัวใจ3ดวง ตู้ Seia ออกม่วงให้ผมรัวๆเลยอะโอ้โหเหมือนผมต้องปั่นตู้ Seia รัวๆละ
正義実現委員会、羽。
ม่วงใครขอตัวใหม่
運動、そして食欲の季節。
โอ้ เอาแล้วถ้าขอตัวใหม่ได้ไหมขอตัวใหม่ได้ไหม
まさに美食の祭この絶好の機会、
มาเราลองดวงกันเลยดีกว่า
堪能するより他ありませんわ。
ไป ขาวอ่าฮะ จริงๆมันควรรีอะแต่ว่า
ごきげんよう。
เกือบเค็ม
あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
เอาล่ะ อ่าฮะ มาครับมิกะ เอามาเรียก Seia เพิ่มดีกว่า แล้วเดี๋ยวเอาการันตีไปกด Asuna องค์หญิง
暇だなあ。
มา Seia อีก20โลลูก อีก20โล มาออกอีกสักตัวหน่อยมะ โอ้โหขาวจั๊ว ขาวจั๊วเลย ทิ้งไปเลย เอ้าเขียนตัวเคไม่ติด
私が来ても
มา
よかったんでしょうか。
10โลสุดท้ายไม่คิดอะไรมากแล้ว
邪魔だと思いましたら、
ไป
いつでもおっしゃってください。
ถือว่ารอบนี้ คือถ้า110โลแรกผมไม่ได้ดีขนาดนี้เนี่ยผมว่าผมเกลือมากๆเลยนะเนี่ยโอ้โห
小さいからってなめないで。
90โลสุดท้ายผมโคตรเกลือเลยอะ
将来性はものすごいんだから。
เกลือมากๆเลยอะ มา Asuna เสียดายอะตู้ Asuna ผม
ご主人様、
ไม่เคยเปิดได้ม่วงหรือตัวดีๆเลยอะ
今は先生って呼んだ方がいいかな。楽しいこと
สงสัย Asuna
いっぱいしようね。
ไม่ชอบผม แง่ โอเคจบกันไปแล้วนะครับ รู้สึกแบบเกลือมากๆเลย90โลสุดท้ายเนี่ย <laughs> ได้ม่วงตัวเดียวใช่ไหม โอเคครับงั้นก็จากกันไปเท่านี้แหละครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วตู้รอบหน้าก็เป็นตู้เฟสแล้วด้วย ยังไงก็ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน
ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ